สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ครูติ๊กฟิสิกส์ง่ายๆ อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราเลือกใช้ สถานการณ์รอบตัวนะครับในการเรียนรู้ฟิสิกส์ซึ่งก็คือสถานการณ์ของการ วิ่งมาราธอนของคุณครูนฤดลคงนุรัตน์หรือ คุณครูหนุ่มคนเก่งของเรานะครับ นักวิ่งมาราธอนคนเก่งของเรา ซึ่งในการวิ่งมาราธอนหรือในการวิ่งแต่ละครั้งเนี่ยจะปรากฏข้อมูลต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลนี้นะครับ มาใช้ในการเรียนรู้นะครับฟิสิกส์ง่าย ๆ ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่ง เราจะเห็นได้ว่านะครับ ข้อมูลที่ได้เราสามารถเรียนรู้เรื่องการเคลื่อนที่ได้ เรื่อง อัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาลองคำนวณหา อัตราเร็วจากการเคลื่อนที่ของคุณครูหนุ่มกันเลยนะครับ ซึ่ง จากข้อมูลเราจะเห็นได้ว่านะครับตรงนี้นะครับเป็นเวลานะครับ ตรงนี้เป็นระยะทาง ตรงนี้เป็นแคลอรี่ ซึ่งเราจะคำนวณหา อัตราเร็วกันก่อนนะครับ อัตราเร็วแทนด้วยตัว v ครับเป็นปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณซึ่งเกิดจากนะครับ ระยะทางนะครับหารด้วยเวลา ซึ่งจากการเคลื่อนที่ของครูหนุ่มเนี่ยนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง 29 นาทีแล้วก็ 19 วินาที ระยะทาง 42 กิโลจุด45 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเราก็ต้องแปลงค่านะครับให้อยู่ในหน่วยของระบบ SI เวลาตรงนี้นะครับ แปลงจาก 3 ชั่วโมง 29 นาที 19 วินาทีก็จะได้เป็น 12,559 วินาทีนะครับ ระยะทาง นะครับ ระยะทางที่คุณครูหนุ่มวิ่งได้นะครับ 42 กิโลก็จะเป็น 42,450 เมตรนะครับ การหาอัตราเร็วนะครับ ก็เกิดจากปริมาณ 2 ปริมาณนี้แหละครับนำมาหารกันก็คือระยะทางทั้งหมด 42,450 นะครับเมตรนะครับ ส่วนด้วยเวลานะครับ 12,559 วินาทีนะครับ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 3.38 นะครับ มีหน่วยตามปริมาณที่เกิดขึ้นก็คือเมตรต่อ วินาที นี่เราก็ หา อัตราเร็วของการเคลื่อนที่ของคุณครูหนุ่มได้แล้วนะครับ ก็คือ 3.38 เมตรต่อวินาที ต่อไปเราลองมาคำนวณหาความเร็วครับ ความเร็วก็จะแตกต่างออกไป เนื่องจากความเร็วเนี่ยครับเป็นปริมาณที่เกิดจากนะครับการกระจัด หารด้วยเวลานะครับ แต่ การเคลื่อนที่ของครูหนุ่มนะครับ ปริมาณต่างที่บอกไม่ได้บอกการกระจัดไว้นะครับ ผมก็ได้ไปทำการวัดการกระจัดโดยใช้ Google Map นะครับ ปรากฏว่าจากจุดเริ่มต้นนะครับ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะครับ ห่างกัน 1.02 กิโลเมตร ซึ่งก็คือ 1020 เมตรนะครับ การกระจัดนะครับ ส่วนด้วยเวลาครับก็เวลาอันเดียวกันนะครับ ที่เวลาของการเคลื่อนที่ก็คือ 12,559 นะครับมีหน่วยเช่นเดียวกันก็คือเมตรต่อวินาที หารออกมาแล้วนะครับก็จะได้เป็น 0.08 เมตรต่อวินาที เนื่องจากความเร็วครับ ความเร็วเกิดจากการกระจัดครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ ความเร็วก็เป็นเวกเตอร์ไปด้วยนะครับ จึงมีทิศทางนะครับ ทิศทางของการเคลื่อนที่ครั้งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีทิศทางไปทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับเป็นการใช้ทรัพยากรหรือสถานการณ์นะครับ ที่ง่ายๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราแล้วก็มามองให้มันเป็นฟิสิกส์ซึ่งฟิสิกส์จริงๆก็เป็นเรื่องรอบตัวเป็นเรื่องง่ายๆที่อยู่กับชีวิตเรานี่แหละครับ ถ้าเราเข้าใจมันได้มันก็จะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะถ้ามันเรื่องยาก หลายๆคนก็คงจะไม่สามารถเป็นอัจฉริยะได้ ในความเป็นจริงมันเป็นเรื่องง่ายๆนั่นแหละครับ ฝากไว้ด้วยครับ